เบสคำสิงห์ตกหลุมรักตัวเองงานนี้ดูซีรีส์ก็ยังฟินตัวเองไม่หยุด ล่าสุดสาวเบสดวนีคำสิงห์ได้ดูซีรีส์จาก Club Friday The Series ตอน One Night Stand คืนเดียวก็พอ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ดโดยต้องบอกเลยว่างานนี้สาวเบสก็ไม่พลาดที่จะมาดูสดหน้าจอทีวีเลยทีเดียว ซึ่งทำเอางานนี้ ทุกคนฮือฮาในความสวยของสาวเบส และความน่ารักของสาวเบสนั่นเองค่ะ โดยคลิปวิดีโอนี้เป็นอีกหนึ่งในซีรีส์พร้อมกับระบุข้อความว่า ฮ่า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 อะไรคือนอนดูละครตัวเองเขินเลย ฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งแน่นอนค่ะว่าเป็นการช่วยโปรโมทด้วยตัวเองก็ดีเหมือนกันค่ะสาวเบส แฟนคลับก็พร้อมเป็นกำลังใจให้กับสาวเบสเสมอ โดยจังหวะนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าสาวเบสในเรื่องได้เจอกับหนุ่มปิงโอบนิธิในเรื่องเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นโมเมนต์สุดน่ารักให้กับทุกคนได้เห็น มั่นใจค่ะว่าซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างชื่อเสียงของสาวเบสได้เป็นอย่างดีแน่นอนค่ะ คนอะไรสามารถพัฒนาตัวเองได้ดีขนาดนี้ ไม่แปลกเลยที่แฟนคลับมากมาย ตกหลุมรักสาวเบสเพียบนั่นเองค่ะ ขอให้สาวเบสเอง มีงานปังๆ make money รัวๆไปก่อน เพราะมั่นใจนะคะว่า ถ้าใครที่ได้รู้จักสาวเบส และเล่นละครกับสาวเบส เป็นต้องติดทุกราย และพาสาวเบสมาเล่นอีกแน่นอนค่ะ เพราะความใส่ใจของสาวเบสที่มีเต็มเปี่ยมนั่นเอง เป็นกำลังใจให้กับสาวเบสเสมอ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ